อย่างนี้ภาษาโบราณเขาว่าชิบหายขายตัว ไม่ได้เป็นเรื่องดีเลย ทีนี้พระที่เอาเงินบุญชาวบ้าน ไปซื้อบริการทางเพศเนี่ย นอกจากจะหมดสภาพความเป็นพระเณรแล้ว ยังต้องเรียกกันว่า เป็น ผู้เอาเงินบุญชาวบ้านที่เขาทำบุญทนุบำรุงศาสนา ไปซื้อบริการทางเพศ ต้องเรียกว่าถ้าตายนะ ยมบาลเขกหัวแน่ นั้นใครที่เอาเงินบุญ ไปใช้ในทางไฟต่ำตายแล้วต้องยมบาลเขกหัวแน่ๆยังไงขออยู่ในผ้าเหลืองอย่างชนิด ที่เป็นมนุษย์ อย่าเป็นเปรตหิวกระหายความ ไฟต่ำจนเกิน จนไม่รู้ว่า ทำอะไรกันไปส่วนพระเอกลิเก ไปเที่ยวบริการให้พระอย่างเนี้ย มันหมดหนทางหากินกันแล้วเหรอ หากินดีๆกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ ต้อง บอกกันว่า เป็นมิจฉาชีพ ชนิดที่โกยบาป ติดตัวไปเบิกบานเลย อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าแส่หาบาปหาเวรหากรรมกันไป แทนที่จะ อยู่กันเป็นมนุษย์ที่สร้างบารมี แบบนี้มันสร้างคดี เดี๋ยวเขาจับได้ไล่ทันก็ต้อง ดำเนินคดีกันไปไล่ออกไล่ศึก หรือ ผู้ค้าประเวณีนี่ มันน่าจะต้องโดนโทษกฎหมาย มีโทษด้วย ก็ ขอให้เลิกเถอะบิณฑบาตหน่อยพ้องน้องพระน้องเณรทั้งหลาย ถ้าเห็นว่าอยู่ไปโกยแต่บาป ทำแต่คดี ไม่มีบารมีเพิ่มขึ้นเลย อยู่แล้วขาดทุนเปลืองตัวเปลืองศาสนาเปลืองข้าวสุกชาวบ้าน รีบๆไปใจพ้นๆเถอะ ไปที่ชอบที่ชอบ ที่ตรงนี้ศาสนาเขารู้ข่าวเขาเขาไม่มีใครชอบ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าบวชมาทั้งทีเอาดีไม่ได้ ก็ไปอยู่เป็นเพศฆราวาส ทำตามความต้องการ แล้วไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม จะดีกว่า ที่จะเลือกอยู่ในเพศ สมณะ ทำให้พระอื่นเขา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปบิณฑบาตแทบจะไม่ค่อยได้กันแล้ว เพราะพฤติกรรมอันต่ำทราม ของพวกที่เป็นทุงบังกุ พวกเก้อยากพวกหน้าด้าน ไม่มีความละอายแก่ความประพฤติที่ต่ำทรามเลย ขอบิณฑบาตกันเถอะ อย่าทำกันต่อไปเลย หยุดได้แล้ว หยุดกันได้แล้ว ตอนนี้ เรารู้สึกจะโดนสัมภาษณ์แต่เรื่องแบบนี้ ทุกวันสามช่องสี่ช่อง แล้วก็ทำกันต่อเนื่องไม่หยุด เอาละแต่ญาติโยมก็ต้องระวังนะ อย่าให้ความเลวของ คนบางคน ที่ใช้ผ้าเหลืองเนี่ย ผมหาอาชีพหากิน แล้ว เราเนี่ย ต้องกระเด็นออกจาก ความดี คืออย่าให้ความชั่วเขามาปัดเรากระเด็นออกจากความดี เราก็ต้องทำดีของเราต่อไป ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติให้ทุกข์ลดลงกิเลสน้อยลงแล้วชีวิตเราก็ยังมั่นคงดีต่อไปเจริญพร ก็แน่นอนถ้ามีการเสพสังวาสกันก็ต้องเรียกว่าเข้าขั้น หมดสภาพความเป็นพระ แล้วก็อยากจะฝากว่า คนที่ไปขายตัวกับพระเณรเนี่ย ภาษาโบราณเขาบอกชิบหายขายตัว ทำอะไรไม่ขึ้นละ ต่อไปนี้มีแต่ต้องอาชีพต่ำตมต่ำตมจมลงไปในก้นอเวจี หาเงินบนนรก หาเงินบนบาปกรรมทางศาสนา ส่วนพระเณร ที่เอาเงินทำบุญของชาวบ้าน มาซื้อบริบริการทางเพศ ต้องเรียกว่าตายแล้วโยมบาลเขกหัวแน่ๆ ขอให้ งดหยุด ละเลิก ออกจากพระเหลืองไปประกอบ ตอนแบบฆราวาสที่เขามีความต้องการแล้วก็ทำตามต้องการได้ แล้วก็ไม่มีผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม แต่ถ้ายังอยู่ในผ้าเหลืองแล้วทำแบบนี้ ก็เรียกกันว่าโกยจะบาปจะเวรจะกรรมกันไปเถอะ ฉะนั้นหยุดได้แล้วขอบิณฑบาต ให้เบาๆลงหน่อยข่าวตอนนี้ จนพระเณรจะบิณฑบาตกันไม่ได้แล้วที่เขาดีๆ เพราะพวกอัปรีพวกนี้มาทำให้ คนเสื่อมศรัทธาไป ก็หวังใจว่า ฝ่ายสำนักพุทธก็ดี คณะกรรมการเถรสมาคมเจ้าคณะตำบลจังหวัดอำเภออะไรก็ตาม ช่วยปัดฝาด พวกฝุ่นขยะในบ้าน ในวัดในเขตปกครอง ให้พ้นความมัวหมองไปด้วย สวัสดี
แล้วท้ายนี้ครับผมก็ให้เตือนสติ พวกชาวบ้านแล้วก็พระหน่อยครับ
ชาวบ้านก็อย่าทำตัวเป็นเนื้อนรกเลย แล้วบอกว่าอยากทำบุญกับเนื้อนาบุญ ส่วนชาวบ้าน เมื่อเจอข่าวพระแบบนี้ ระวังใจจะตกจิตจะต่ำศรัทธาจะเสื่อม เราต้องมั่นคงอยู่กับความดี อย่าให้ความไม่ดีความชั่วของคนอื่นเนี่ยมาปัดเรากระเด็นออกจากความดี เพราะฉะนั้น ขอให้อยู่กับความดีได้อย่างมั่นคง เพราะความดีก็ยังดีอยู่ส่วนคนชั่วเขาก็รับเวรรับกรรมเขาไปเอง เขาก็จะเป็นขยะในทะเล แห่งธรรมวินัยซึ่งจะถูกซัดขึ้นฝั่งไปวันละคนสององค์สามองค์ไปเรื่อยๆ ตายแล้วก็ไปรับเวรรับกรรมในนรกต่อไป บวชทั้งทีเอาดีไม่ได้ เอาละขอให้ช่วยกันหยุดบาปหยุดเวรหยุดกรรม เริ่มต้นปฏิบัติธรรมข้อแรกของพระพุทธเจ้าให้ได้หน่อย สัพพปาปัสสะอาการนังเนี่ยให้ปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจ อย่าเหนี่ยวรั้งเอาบาปเข้าหาตัวเอาชั่วเข้าพันชีวิตจิตใจ ให้ตกนรกหมกไหมกันต่อไปเลยเจริญพร